สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ จาก Tom Lee มาคุยกัน ปกติเวลาเราพูดถึงหุ้นธนาคารเนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไงครับ แบบมันคงโตช้า ๆ อืด
ใช่ค่ะ ภาพจำคือแบบนั้นเลย อิงกับดอกเบี้ยไปเรื่อย
ๆ แต่ Tom Lee เขามองว่าภาพลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ เขาตั้งคำถามเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าธนาคารกำลังจะกลายเป็นหุ้นเทค
ๆ อือหือ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือแก่นของเรื่องนี้เลยเนี่ย เขาบอกว่า Financial Services จะเป็นผู้ชนะรายใหญ่ของเทคโนโลยี สอง ตัว
เอ ไอ กับ Blockchain
ใช่เลยค่ะ เอ ไอ และ Blockchain ซึ่งมันไม่ใช่การที่ธนาคารจะมาขาย เอ ไอ นะคะ แต่เป็นการที่เทคโนโลยี สอง ตัวนี้จะเข้ามาเปลี่ยนเอ่อโครงสร้างต้นทุนแล้วก็รูปแบบการทำงานของธนาคารไปแบบสิ้นเชิงเลย
โอเคครับ ประเด็นน่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มที่ เอ ไอ ก่อนเลย เอ ไอ จะเข้ามาเปลี่ยนต้นทุนของธนาคารได้ยังไงบ้างครับ เพราะธุรกิจธนาคารนี่พนักงานเยอะมากขั้นตอนก็ซับซ้อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีต้นทุนด้านกฎระเบียบหรือ compliance ที่สูงมาก ๆ เอ ไอ จะเข้ามาตรงนี้ละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงสินเชื่อ
อ๋อ พวกตรวจจับการฟอกเงินด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ การตรวจจับการฟอกเงินหรือ เอ เอ็ม แอล การจัดการเอกสารอัตโนมัติ คือใช้ข้อมูลในการตัดสินใจแทนมนุษย์ในหลาย ๆ จุดเลย
แปลว่าประสิทธิภาพจะสูงขึ้นมาก
สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ จุดสำคัญที่นักลงทุนสนใจคือ มันทำให้กำไรสามารถเติบโตได้เอง แม้ว่ารายได้อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก
เข้าใจแล้วครับ คือลดไขมันในองค์กรออกไปได้มหาศาลเลย งั้นพอพูดถึง เอ ไอ แล้วอีกตัวหนึ่งที่มาคู่กันก็คือ Blockchain แล้ว Blockchain เข้ามามีบทบาทอะไรครับ เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่คือ
คือมันจะมาฆ่าธนาคารใช่ไหมคะ
ใช่เลย คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น
แต่ในมุมมองของ Tom Lee เนี่ยกลับกันเลยค่ะ เขาไม่ได้มองว่ามันมาเพื่อฆ่า แต่มาเพื่อเออปลดล็อกศักยภาพของธนาคารมากกว่า
ปลดล็อก ปลดล็อกยังไงครับ หรือการเคลียร์ธุรกรรมสินทรัพย์ต่างๆ ที่ทำได้แบบเรียลไทม์
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอ T plus ทูอีกต่อไป พอความเร็วกับต้นทุนต่ำ มันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ธนาคารที่ปรับตัวได้ก่อนก็คือผู้ชนะ
เดี๋ยวนะครับ พอเป็นแบบนี้หมายความว่า ธนาคารกำลังจะเปลี่ยนจากหุ้นการเงินไปเป็นหุ้นคล้ายเทคหรือ Tech Like Stock เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ประโยคสำคัญที่เขาพูดเลยคือ large banks may start to perform more like tech stocks.
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันจะส่งผลต่อการประเมินมูลค่ายังไงครับ
โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ คือ margin หรือกำไรก็จะขยายตัว ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี ก็จะสูงขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าโมเดลการประเมินมูลค่าอาจจะไม่ต้องอิงกับ พี บี หรือมูลค่าทางบัญชีแบบเดิมๆอีกต่อไป
เหมือนที่เราใช้กับหุ้นเทคที่เรามองการเติบโตเป็นหลัก
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมีตัวอย่างธนาคารไหนที่ Tom Lee เขาจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
เขาเจาะจงไปที่ สอง ยักษ์ใหญ่เลยค่ะ หนึ่ง คือ J P Morgan Chase
อ่า เจ้านี้ลงทุนหนักในเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ลงทุนหนักมากใน เอ ไอ แล้วก็มีบล็อกเชนของตัวเองที่ชื่อ Onyx ด้วย ส่วนอีกที่ก็คือ Goldman Sachs ที่คือแทบจะไม่ได้มองตัวเองเป็นธนาคารแล้ว แต่มองเป็นบริษัทเทคโนโลยี ที่เชี่ยวชาญด้าน Data กับการเทรดไปแล้ว
น่าสนใจมาก
เขาเลยตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าวันหนึ่งตลาดเริ่มให้มูลค่า สอง บริษัทนี้แบบ Tech Hybrid ขึ้นมาจริง ๆ มันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการ re-rate หรือการประเมินมูลค่าหุ้นทั้งกลุ่มการเงินใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ
โหฟังแล้วน่าทึ่งมากครับ สรุปก็คือมุมมองของ Tom Lee ไม่ได้บอกให้เรารีบไปซื้อหุ้นธนาคารนะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าตลาดอาจจะกำลังมองข้ามพลังของ เอ ไอ และบล็อกเชนในภาคการเงินไปอย่างมหาศาล
อืม ใช่ค่ะ
ธนาคารที่เราเคยคิดว่าเก่าหรืออุ้ยอ้าย อาจจะกำลังกลายเป็น tech platform ทางการเงินในอนาคต แล้ว JP Morgan กับ Goldman Sachs ก็อาจจะไม่ใช่แค่ธนาคาร แต่กำลังจะเป็น FAANG ชุดใหม่ของโลกการเงินดิจิทัลเลยก็ได้
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายให้เรากลับไปคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าธนาคารเริ่มถูกมองว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีจริง ๆ รูปแบบการประเมินมูลค่าแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันจะยังใช้ได้อีกต่อไปหรือเปล่า
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Crypto News ในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญเลยคือ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตด้วยครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ